สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้น้องสามจุกจะพาทุกท่านไปชมวิถีชีวิตของการประกอบอาชีพการเกษตรของชาวชุมชนบ้าน Nongchik ถ้าพร้อมแล้วไปชมกับน้องสามจุกกันเลยค่ะ บ้าน Nongchik เป็นหมู่บ้านขนาดกลาง มีพื้นที่การเกษตร หนึ่งพันเก้า ไร่ มีจำนวนเกษตรกร เก้าสิบห้า ครัวเรือน เกษตรกรมีอาชีพปลูกอ้อย เลี้ยงวัวนม ปลูกข้าวโพดฝักอ่อน กระชาย โหระพา และกะเพรา นอกจากนั้นก็ยังมีการเลี้ยงวัวพื้นเมือง หญ้าแพงโกล่า กล้วยน้ำว้า มะม่วง เกษตรกรยังใช้วิธีการปลูกแบบดั้งเดิม ยังไม่มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในกระบวนการผลิตแต่อย่างใด เรามาคุยกับพี่ดาวเรือง ผู้ปลูกอ้อย ว่าพี่เขามีวิธีปลูกอ้อยยังไงคะ พี่ดาวเรืองคะ ช่วยเล่าให้ฟังด้วยค่ะ ว่าพี่เริ่มปลูกอ้อยตั้งแต่เมื่อไหร่ และมีวิธีปลูกอ้อยยังไงคะพี่
ปลูกอ้อยมาตั้งแต่รุ่นพ่อแม่ พี่ก็ปลูกตามที่พ่อแม่เขาสอนมา เคยทำกันมาอย่างไรก็ทำกันอย่างนั้นแหละ ขั้นตอนมันก็ไม่มีอะไรมากหรอก ส่วนใหญ่พี่ก็จ้าง พอถึงเวลาเก็บเกี่ยว เถ้าแก่เขาก็มาตัดไปส่งโรงงานเอง
เดี๋ยวจะไปดูแปลงนู้นต่อนะคะ พี่ดาวเรือง ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้โห พี่ทำอะไรคะ ทำไมน้ำท่วมแปลงเต็มไปหมดเลยคะ
อ๋อ พี่ก็กำลังใช้น้ำจี้กระชายอยู่จ้า เค้าก็ทำกันแบบนี้กันทั้งนั้นแหละ น้ำเราออกจะเยอะแยะกลัวอะไร
ถ้าน้ำท่วมไร่แบบนี้น้องสามจุกขอลาไปก่อนนะคะ พี่ทำอะไรอยู่คะ
ฉีดยาฆ่าเชื้อราอยู่จ้า
เขาฉีดยากะเพราโหระพากันด้วยเหรอคะ น้องสามจุกชอบกินโหระพาสดๆกับก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยนะคะ แบบนี้มันจะตกค้างในโหระพาที่น้องสามจุกชอบกินไหม
เอ้า น้องสามจุก มองหาอะไรอยู่ล่ะนั่น
น้องจุกชอบหนอน อยากดูหนอน
ไม่มีแล้วล่ะ พี่จัดการมันไปหมดแล้ว ด้วยไอ้นี่
ทำไมชาวบ้านเขาใช้ยากันเยอะจังเลย <sighs> พี่คะ จะเอานมวัวไปไหนคะ
ลุงก็จะเอาไปส่งสหกรณ์ที่อยู่ใกล้ๆนี่แหละ
มีแหล่งรับซื้ออยู่ใกล้ๆด้วยเหรอ อย่างนี้ก็ไม่ต้องขนนมไปส่งไกลๆ อืม น้องสามจุกหิวจัง ขอซื้อนมได้ไหมคะ ไปมาหลายแปลงแล้วหิวมากค่ะ
นมที่นี่มันยังกินไม่ได้หรอกหนู มันเป็นน้ำนมดิบ
เดินมาตั้งนานแล้ว ยังไม่ได้กินอะไรเลย ทำไมไม่มีอะไรที่น้องสามจุกชอบเลย ใครก็ได้ช่วยน้องสามจุกที